ไม่หมดหรอกต้องรอ
โอ้ตั้งสามหม้อสี่หม้อทั้งใส่ผักทั้งไม่ใส่ผักจะไปต่างจังหวัดกัน เอาไม่ใส่ผักไปต่างจังหวัด
เรื่องลูกใหญ่ๆให้หน่อยดิเรามีลูกใหญ่นะ
เจ้านี้ลงโทษแล้วนะเมื่อวานหนูก็ซื้อกินด้วยว่ามีอะไรบ้างวะเนี่ย หมูทอดเหรอ
อันนั้นก็ห้าสิบไปเลย
ใช่มั้ง
ซี่โครงเท่าไหร่วะ
แยก
อืม
ที่ผมทอดกระเทียม
เอาไปฝากเขา
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้อยู่กองฝึก
ไอ้นักต้มไอ้
ไปรษณีย์นะ มาหาแกงไตปลากลับบ้าน
ไก่ขมิ้น
ตอนตอนที่ถั่วโลละร้อยยี่นะ มะเขือเจ็ดสิบถั่วร้อยยี่
น้องเอาไก่ปลาปะ
เอาแล้วจ่ายเองนะ แล้วหนูจะเอา กระดูกหมูด้วย
ได้ทุกอย่างนะคะ
แป๊บนึงนะ
รอไม้ก็พออย่ารอแป๊บเลยแป๊บมันแข็ง
เสื้อผ้าว่ะ ทุกคนที่กองฝึกไปรษณีย์เนี่ย หมูทอด
ให้น้องเขาก่อน แล้วผมหลายอย่าง
เอากระดูกหมูกับแกงไตปลา
บอกค่อยเอาตังค์มาให้แม่ทอนที่เอาไปทำไมตังค์ไม่
อืมแกงไตปลาน่ากินนะ พี่โสเอาป่าวะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ถาม
บอกว่าตังค์มาที่ป้าแตนบอกว่ามาทอนดิ
ขี้เกียจ
เป็นบ้าอะไรเอาตังค์ไปเขาไม่เอามาให้ทอนเลย
มาของน้องก่อน
แกงไตปลาไงแกงไตปลากับกระดูกหมู
แกงไตปลากับอะไร
อะไรวะ
แบงค์ร้อยแบงค์อะไรก็ไม่มีเหรอ
แกงไตปลานี้อร่อยนะเพื่อน
เราจะให้แบงค์ห้าร้อยเลยไม่กล้าให้
ของน้องใส่อะไรคะ
ฮะ
ใส่อะไร
แกงไตปลา
แกงไตปลา
ใส่ถุงใส่
ใส่ถุงใส่ถุงค่ะ
ใส่ถุง
ทุกคนรัก
อันนี้อร่อยนะ
สองตัวไปกินอะไรเนี่ย
แกงไก่
แม่ยังไม่จัดออเดอร์เลยนะออเดอร์ยังเครียดเลยเนี่ย
อันนี้แกงไตปลาอร่อย
อันนี้กินเลยนะแม่
เจ็ดโมง
ดูกหมู
สองอย่างนะคะ
ค่ะ
แล้วของผมสี่อ่ะ
ลองชิมก่อนนะ
ผมผัดปลาดุกแกงไตปลา แกงไตปลาสองแล้วก็ต้มไก่หนึ่ง
Tiga dah laki-laki
ตรงไหนหน่วย
Tiga. Warna selit ni. Warna selit tu hari tak punya.
อุ้ยหมดเลยเหรอกระดูกหมู
หมดรวดเร็ว
อันนี้เหรอเท่าไหร่เนี่ย พี่ของน้องผู้หญิงกล่องเก้าสิบบาทลูก
เก้าสิบอ่ะโอเคค่ะ
Lah.
ยังใหญ่แต่ว่า
ไปรอตรงนู้นดีกว่า ค่ะ ทุกคนไปดูกับข้าวอื่นกัน มีอะไรกินบ้าง
ไตปลาสองผักกระดูกหนึ่ง
Ya,
กองสุด ซื้ออะไรกินดีอันนี้ ยังไม่ตั้งเลยก๋วยเตี๋ยว ไปซื้อโจ๊กดีกว่านะ เอา ซื้อโจ๊กโจ๊กดีกว่า คนละร้าน คนละร้านค่ะทุกคนซื้อโจ๊กอีกร้านหนึ่ง โจ๊กหมูสับค่ะ
แต่ตอนปิดเทอมมาสองเดือน กระหน่ำ happy มาก ได้พักเต็มที่ โอ้เหรอขึ้นร้อยเลย
เอาโจ๊กหมูสับถุงนึงค่ะ ใส่เฉพาะหมู สับ
เอ่อรถไปตรวจสภาพไปซ่อม วันนี้รถที่ขนให้พ่อส่งไปซ่อมทางช่าง
ธรรมดาสามสิบพิเศษสามห้าไข่ฟองละเจ็ด มีก๋วยเตี๋ยวน่ากินเดี๋ยวไปดูว่าเขาขายยัง อืมต้มเลือดหมูอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนแต่เราไม่ได้กินต้มเลือดหมูนะกินโจ๊กดีกว่า ไม่รู้กินได้ป่ะซื้อกลับบ้านก่อน นี่อีกร้านหนึ่งทุกคน โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าติ๋ม ขายยังคะ
ขายค่ะ
เอาขายแล้วเหรอ เอา ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เส้นหมี่หมู
ได้ค่ะ
ลูกชิ้นมีสองอย่างใช่ป่ะ เอาปนกันค่ะ
ได้ค่ะเอาหมูด้วยนะคะ
อ่ะหมูไม่เอาดีกว่า
ได้
เอาเฉพาะลูกชิ้น
ได้ ใส่ถุงนะคะ
ใส่ถุงค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน ซื้อแต่แต่แต่ร้านนี้อร่อยนะร้านป้าติ๋มอะ ตรงนี้อร่อยเลย ก๋วยเตี๋ยว น่าจะซื้อกลับบ้านนะกินไม่ไหวหรอกทุกคน เท่าไหร่คะพี่
ห้าสิบบาทค่ะ
อ่ะ
ปรุงไปไหมคะหรือแยกเพิ่มไป
ปรุงดีกว่า
ได้
รสจะได้จัดๆหน่อย เติมเครื่องเลยทุกคน เขาเขาปรุงให้ เติมเครื่องก่อนเพื่อนๆ เรากินหวานน่ะ หนักหวานเนี่ย หวานไปไหม ก็ พริกนิดนึง เดี๋ยวจะเผ็ดเกิน น้ำส้ม หน่อยดีกว่า กลัว เนี่ยน่าจะอร่อยแล้วเพื่อนๆ อันนี้นะ กองฝึกไปแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวกลับละ เพราะว่าซื้อแค่นี้ละ ขอบคุณค่ะพี่ ไปค่ะทุกคน ถั่วค่ะ ซื้อแล้วอ่ะ เอาผลไม้ หมดแล้ว ซื้อของเยอะ ป้านี่แก้วอะไรอ่ะ
เอ้ยตกตึก
ฮะ
ตกตึกอร่อย
ตกตึกอ๋อ
เอามาขายหมูทุกวันเลย
ตกตึกค่ะ
โลสามห้าเลย
ตกตึกโลสามห้า เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เอา ขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อยเยี่ยมเลยคนไม่เคยกินมากินแล้วติดใจเลยมาซื้อใหม่
คล้ายๆมะม่วงแก้วป่ะ
ไม่รู้ว่ามันอร่อยกว่าม่วงแก้ว เนื้อมันเหลืองแล้วมันกรอบ
เดี๋ยวลองเอา
เออลองดูก็ได้ เอาสักโลก็ได้ไปลองดูก่อน
จะลองนะ
แล้วก็สั่งไว้สั่ง
ตกตึก แล้วกินไง กินสุกหรือกินอะไร
ถ้าสุกก็หวานเนี่ยดิบก็ได้แล้วแต่คนกิน
สาม
พอไหม
อ๋อ อย่าเกินนะ เดี๋ยว เอ้ย ป้า เหลืออยู่สามสิบบาท เอา เอาประมาณสามสิบแล้วกัน
โลนึงพอดี
เอาออก เอา
โอนได้ป่ะ
เครื่องนี้ คนละเครื่อง เอา เอาให้แค่สามสิบพอ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน ตังค์ไม่พอ สองร้อยหมดไปแล้ว เช้านี้ โอ้ย กลับสำนักงานก่อน
มะม่วงเหรอ
ซื้อไป ซื้อไปงั้นนะ
หน่อยแล้วได้ซื้ออีกครับ
ฮะ
เป็นไอ้ไข่มาแล้วใช่ไหม
เออถูกต้อง เป็นมะม่วงอะไปไหว้พระพิฆเนศก็ได้ เป็นไงมะม่วงตกตึกเหรอ
ตกตึก
ตกตึกหรือขายตึกวะ
ที่จริงเลย มีตกตึกกับขายเรือ
ตกตึกกับขายตึกเหมือนกันนะ ไม่เหมือนเหรอ
ขายตึกที่เรือคุณตกน้ำขายเรือ
อันนี้แพงนะตกตึกเนี่ยโลสามเก้า ใช่ไหม ตอนนั้นพี่ซื้อโลละสิบบาทป่ะที่ไปซื้อที่
ตกตึกที่นี่ไง ใช่
ที่วัดอะไรวะจำไม่ได้ป่ะวัดเสมียนป่ะ
วัดสมาน
อะ
วัดสมาน
เอาวัดสมานนะไม่ใช่วัดเสมียนนะ
สมุทร
เวรกรรม ฮะ จำไม่เคยได้ดีวะ นั่งมอไซค์กับทุกคน ได้กับข้าวกลับบ้านนะเนี่ย เพราะหนูเอาต้มต้มมากินไง ต้ม กระดูกหมูกับอ่า อืม ตอนเช้ากินอันนั้นอันนี้น่าจะเอากลับบ้านไม่ก็กินกลางวัน ก๋วยเตี๋ยวน่าจะกลับบ้านอ่ะเพราะว่าหนูคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆต้องอุ่นไง ไม่อุ่นกินไม่ไหว อันนี้ไป ตลาดไปรษณีย์อยู่ตรงนี้นะตลาดตอนเช้าอ่ะ
ได้ไหมล่ะ
ไม่แววซื้อตั้งเยอะไม่มีตังค์แล้วเนี่ยตังค์หมดละ นี่ค่ะตลาดไปรษณีย์ที่พามาเดินดูกันนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตลาดเช้านะไปรษณีย์เนี่ยเช้ากลางวันเนี่ยนะ คนมาซื้อของเวลาเราเดินทางมาซื้อเนี่ย อืม อันตรายเป่งเลยนะ รีบหนูว่าถ้าใครไม่รีบออกยังติดอยู่นะเชื่อป่ะ เพราะเมื่อเช้าหนูออกมาเช้ามืดมันก็ เดี๋ยวลงก่อน เรียบร้อย ถึงที่ตั้ง เพื่อนๆ มาจ่ายตลาดหรือไงวะเนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้นี่กลับไปก่อน พี่ถือให้หนูหน่อยได้ไหมแก้วอ่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าใครติดตามเราจะเห็นว่าเนี่ยนั่งร้านมันลื้อลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะ ลงหมด ออกมาเราก็จะไม่เจอไอ้สแลมกั้นแล้วนะต่อไป <laughs> ใครมาแล้วอ่ะ ว้า
พี่ยาไม่อยู่ไม่ได้
ถามว่าถามจะพี่โสเอาเปล่าวะพี่จะไปดิถาม <laughs> พอดีหนูมา ทุกคนนี่ ของอันซื้อกลับบ้านนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินที่นี่หรอกเพราะมีข้าวมากิน นี่ค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยว แกงไตปลาสี่สิบบาทนี่ ตั้งเยอะ
เออสี่สิบหมดทุกอย่าง
อร่อย
มี
กระดูกหมูห้าสิบบาทเนี่ย
ต้มไก่ ต้มไก่ที่ห้าสิบ
แล้วก็โจ๊กโจ๊กสามสิบบาท มะม่วง โลสามสิบ
เก้า
เก้าแต่เงินไม่พอก็เลยได้อืม
ตังค์หมด จ่ายตังค์
ได้ สี่สิบ ได้มาสามสิบ
ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบ
เดี๋ยวห้าสิบเนี่ย
ตังค์หมดเหรอ
แพงเนาะ โอเคขอบคุณมากทุกคนสาเข้ามาดูกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์ หน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ